สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์นะคะวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะจะมาชม หัวหมูย่างสามสิบปีนะคะ ตลาด เมืองสุรินทร์นะทุกคน ของดีเมืองสุรินทร์อีกเจ้าหนึ่งเจ้าดังเลยนะคะขายมาแล้วสามสิบปีเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะบรรยากาศในร้านกันนะคะไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนถ้าเราวิ่งรถนะในถนนสองสองหกนะคะ เลยสี่แยกไฟแดงมาเราก็จะเห็นนะคะ หมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะทุกคนขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ หมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะย่างใหม่ร้อนๆทุกวันนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ลูก ลูกค้ามาซื้อนะคะแล้วก็ น้องก็มีโต๊ะให้นั่งทานด้วยนะคะทุกคนเนี่ยน้องกำลังย่างอยู่นะคะตั้งขากล้องไม่ทันเดี๋ยวถ่ายภาพ ภาพสวยๆไม่ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ ไม่ได้มาแล้วมาอัปเดตนานแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตหมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะแก้มหมูหัวหมูหกสิบ ลิ้นหมูเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะเลยไฟแดงมานะคะ นิดเดียวป้ายก็จะเจอเลยนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ น้องย่างด้วยเตาถ่านนะคะทุกคน ก็หัวหมูย่างก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะสี่ นะคะ ท่านแวะมาทานแวะมาซื้อก็สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ น้องกำลังยุ่งอยู่เรายังไม่ได้ทักนะคะเดี๋ยวเราค่อยทักน้องกันนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน หมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะ สามสิบปีนะคะทุกคนร้านนี้นะคะ สามสิบปีเลยนะคะ คุณน้าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะผมครับนะคะ ขอนี่รีวิวน้องขายมีลิ้นนะคะทุกคน อืม มื้อนี้ย่างหลายบันไดเนาะ นะคุณนา
นี่มามาแปดหัวค่ะ
แปดหัวนะคะวันนี้ย่างแปดหัวนะคะ แปดหัวนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้ากากมันเนาะ
ค่ะเป็นหน้ากากมาเป็นหัวค่ะ
หน้ากากมันนะคะหัวมันนะคะทุกคน มันมีลิ้นกับหน้ากาก สูตรพิเศษของทางร้านนะคะเขาจะมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดทำเองนะทุกคน นี่ของน้องเขาทำทำสะอาดสะอ้านเลยนะทุกคนอันนี้น้ำจิ้มนะ รสเด็ดเลยนะคะทุกคนเนาะ ผ่านไปผ่านมาถนนสองสองหกเส้นบุรีรัมย์นะคะ ก็เลยป้ายเห็นป้ายเกษตรอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะทุกคนอยู่ฝั่งซ้ายมือ
พี่มีเบอร์โทรไหมเผื่อผม สั่งไว้ก่อน
นะคะ น้องๆเขามา เนี่ย ก็มาลูกค้ามาสั่งประจำนะคะทุกคน นะคะพนักงานต่างๆก็มาในช่วงนี้นะคะทุกคนเนาะ นี่ ขายรถติดเลยนะคะทุกคน เนี่ยมีลูกค้านะคะ จอดรถเก๋งนะคะซื้อทานเลยนะทุกคน น่าทานไหมคะ อืม ย่างด้วยเตาถ่านร้อนๆนะคะทุกคน ใจเย็นมากนะคะแปดหัวน้องบอกว่าวันนี้แปดหัวนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะแอดมินก็เคยมารีวิวนานแล้วนะคะทุกคนแต่วันนี้ก็ กลับมาใหม่นะคะกลับมารีวิวใหม่นะคะทุกคนเนาะ เนี่ยนะคะ หนูเสาร์อาทิตย์หยุดบอ
เสาร์อาทิตย์หนูไม่ค่อยได้หยุดนะคะเพราะว่าถ้ามีธุระจำเป็นที่จะให้หยุดกลับบ้านค่ะ
อ๋อแต่แต่ธุระจำเป็นเนาะ
ค่ะหยุดก็เป็นบ้านค่ะ
หยุดนะคะ
หยุดก็เป็นมือ
โบหยุดโบเป็นมือนะคะ ทุกคนหยุดไม่เป็นวันนะทุกคนหยุดไม่เป็นวันนะคะน้องเขานะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะหมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะ นะคะเจ้าตำรับเจ้าเดิมเจ้าเข่านะคะ ทุกคน นี่นะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะน้องย่าง ย่างตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ค่ะ
สิบโมงถึง
เช้า
ถึง
แล้วจะหมดค่ะเก้าโมงแล้วจะหมด
ค่ะ อ๋อแล้วจะหมดเลยใช่ไหมคะอ่าหมดเข้าเลยวันนี้มาแปดหัวนะทุกคนนะคะ ไม่ อยู่ประมาณนี้นะคะอยู่จุดนี้นะคะทุกคนสี่แยกต้นโพนะคะพิกัดนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆที่ชมช่องใหม่ ที่เข้ามาชมวิดีโอใหม่จะรู้ว่าเออร้านอยู่ตรงไหนนะคะเส้นสองสองหกนะคะทุกคน นี่ออกเส้นสองหกบุรีรัมย์นะคะ เลยสี่แยกไฟแดงมาก็จะเจอร้านน้องพอดีเลยนะคะทุกคนเจออยู่มุมนี้เลยนะคะ ก็จะย่างแฟนแล้วก็น้องย่างมีโต๊ะให้ทานข้าวด้วย สั่งแล้วก็นั่งทานได้นะคะถ้าชอบบรรยากาศร่มๆริมคูเมืองโบราณนะคะทุกคน ก็จะเห็นร้าน หมูย่างอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปเก็บบรรยากาศนะคะให้ชมกันนะคะสัก แปดนาทีนะคะทุกคนเนาะ ทานมากเลยนะคะ แก้ม มีหน้ากากมีแก้มนะทุกคน มีแก้มมี ลิ้นนะทุกคนนะคะตรงจุดนี้ย่างด้วยเตาถ่านนะคะแบบใจเย็นเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็จะมี ลูกค้ามาสั่ง จอดรถรอกันนะคะทุกคน หั่นแบบเซียนมากเลยนะคุณเห็นไหม ชุบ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  นี่ ลูกค้ามาสั่งนะทุกคนก็มาเรื่อยๆนะคะ สามสิบปีแล้วนะคะร้านนี้นะคะ โอเค
ได้นะคะได้
เขานั่งรถกระปุกมาซื้อเลยนะทุกคน นี่ ลูกค้านะคะ นั่งรถกระปุกมา อ๋อ มา จากฟากนู้นนะทุกคนโน่นลูกค้านะคะทุกคนเนาะ เลยไฟแดงมานิดนึงนะทุกคน ถนนหลักเมืองนะคะ ออกเส้นถนนหลักเมืองมาเลยนะทุกคนเนาะออกเส้นถนนหลักเมืองมาเลยนะคะ ค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็มารีวิวนะคะหมูย่าง สามสิบปีของดีเมืองสุรินทร์นะคะ ถ้าขายรสชาติไม่ดีมาอยู่ไม่ได้สามสิบปีนะ อยู่ฝั่งนี้นะทุกคน เนี่ยนะคะ ขายมารุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมาถนนสองสองหกก็มาใช้บริการกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะ หัวหมูย่าง หมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะ ก็ หกสิบบาทแก้มหัวหมูหกสิบนะคะลิ้นหมูเจ็ดสิบบาทนะคะมาใช้บริการกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเจ้าของร้านนะคะที่มาให้รีวิวนะคะให้หายคิดถึงกันนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าไม่ได้เข้ามารีวิวนานแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณเจ้าของร้านน้องด้วยนะคะถนนสองสองหกนะคะทุกคนมาใช้บริการกันได้เลยนะคะเพื่อนๆที่ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะคะส่งกำลังใจนะคะให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณหมูย่างสี่แยกต้นโพนะคะที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ